สวัสดีครับยามเช้า วันนี้อยู่กับร้านท.มอเตอร์นะครับ
อ๋อ ใจหมดเลย
มาดูวัยรุ่นล้างคาบู
อย่า
วันนี้วัยรุ่นจัดเองนะครับ ดูทำหน้า วัยรุ่นน้ำกระท่อมนั่นนะ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นนะ
ไอ้นี่ลมพี่
ใช่ไหม คาบูอะไร
น้ำมันนี่แบงค์
อ๋อเป็นของ N4 นะ
หาที่ล้างให้กูด้วยเปรย์ เอา
เบรกนี้ระบบสัมผัสนะครับ
เปรย์ไม่ใช่เปรย์เนี่ย หาเปรย์มาดิ
แต่ก็ทราบไปไหน
ฮะ
ลูกน้องไปไหน ลูกน้องอ่ะ
คนไหน
ลูกน้องเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ น้องยังไม่ตื่นยังไม่มีใครตื่น
วันนี้มา วันนี้ยังไม่ตื่นเลย วันนี้เอา125มาทำครับ
125ลุยแต่ขี้โคลนครับ
ลุยทุ่งนา ล้างได้แต่ประกอบไม่ได้นะงานเข้าดิ ฉบับปีอีก อันนี้สายก้ม เอาก้มเข้าไป สารพักเท้านะ เอ้ยล้างยังนี่
ยัง
เอายังไม่ล้างใส่ประกอบทำไม
เทส
โอ้มีการเทสด้วยเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมที่มาที่ไป
วันนี้วัยรุ่นมีเทสนะครับ ถอดได้แต่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าครับ วัยรุ่นน้ำกระท่อม ล้างก่อนเถอะ
ไม่มีแป้งพี่
ฮะ
ไม่มีแป้ง
เดี๋ยวไปหาแปรงให้มึง วันนี้วัยรุ่นทำไม่ผ่านนะครับ ต้องให้เจ้าแท่งเป็นคนจัดการนะครับ
ทีนี้ไม่ต้องล้างต่อ
น้ำมันไม่มีครับ
รถขาแรงเหรอไม่ต้องล้างเป่าเอา โอ้ยเป่ามันก็สะอาดแล้ว
ก็ดู ไล่น้ำมันใหม่
เกงฟ้าอย่างบรออะไรเบง
ไม่ทำให้สนอม
ดอกแยงไม่มีหนูอ่ะ
<laughs>
บอสแต่ไม่เลย
แล้วถอดมาแก้ใหม่ก็ได้ ได้ดอกแยงใหม่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานก่อน เดี๋ยวค่อยถอดมาแยงใหม่ให้มันสวยๆหรือเอารถมาทิ้งไว้
ดี
เดี๋ยวจะเก็บงานให้
แล้วสิไม่มีตังค์เก่าทั้งนั้น
มาเดี๋ยวทำงบให้แบบถูกๆเลยเขาจะได้เนี่ย กันเอง
รู้
ไหนนมหนู
ไม่ได้เลย
ผลปุ๋ย
เราไปเรียกนมหนูอากาศครับ
รู้
นี่อัน
ไม่มีแก่แล้วนะ
ที่อยากโซ่ทำไงเนาะยังไงครับ
อยากซื้อหมดครับ
เราจะวิ่งไป
เฮ้ย
อะไรพี่
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ต้องตกใจครับ ส่งให้ใครอีก
เดี๋ยวเราแกะยางก่อน แล้วเราสิมาจอดไว้
เดี๋ยวทำให้แบบอันนี้เลยแบบ จบเลย
ผมจบแล้ว เอาไปเติมพอแล้ว
ดูครับดูวัยรุ่นครับอยู่ๆก็มาถ่ายรูปผมนะครับ แล้วส่งให้อีกคนอื่นนะครับ ตอนนี้ใส่น้ำหนูน้ำมันนะครับ
สรุปเลยจะไปหมอกเป็น
อันนี้บรรยากาศหน้าร้าน ท.มอเตอร์นะครับ สาขาบ้านขี้เหล็ก เดี๋ยวเราต้องเสร็จนะครับ เติมน้ำมันวันเท่าไหร่นะ
โอ้วันละ50 บาทพี่
วัน50 บาทจะขับกี่รอบ
ทำวันละ100 รอบอ่ะ
ล้างกระบูเสร็จแล้วนะครับ วัยรุ่นไม่มีเบรกหลังนะ จูน
ต่ออีกข้างหนึ่งออกเลย
ถ้าไม่เห็นกลับมาไปรับเลยนะ
มีอยู่
<laughs> มาแล้วครับเจ้าแท่งนะ
แล้วอืดกว่าเดิมอีกอืดกว่าเดิมอีก ตอนแรกๆยังไงตอนทำอยู่เลย
ลูกหลวมแล้วมั้ง
ลองกลับดูเลย อันนี้ผม test ดูไหม
ไอพี่ออก
ลองจะ test ดูไหมชอบดูเพียงอ่ะ อืดก็เติมยังเยอะเลย
ว้าว
ทำมันดูอืดเหรอวะ น้ำมันเราลื่นนะ
เบรกรุ่นนี้ล็อกอัตโนมัตินะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจนี้ ล้างคาบูนะครับ คลิปนี้ฝากขอเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆและกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับตามคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ